เป็นที่พึ่งทางใจแล้วคนสมัยก่อนเนี่ยก็เหมือนกับ การสาธารณสุขเรายังไม่ได้มีวิวัฒนาการอย่างนี้แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะต้องใช้สำหรับแพทย์โบราณแล้วก็อาศัยพึ่งทางจิตใจเป็นการต่อสู้นะ
โอเคพร้อมครับสี่ สามสอง
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อีกหนึ่งจุดสำคัญที่ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจไทม์ไลน์คล้ายๆกับช่วงเวลาที่เรามีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้ย้อนกลับไปสมัยก่อนก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นและที่นี่คือบ่อน้ำมนต์ที่มีความสำคัญอย่างมากเดี๋ยวให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังค่ะ
ขอเจริญพรตามที่แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบไปแล้วว่าความผูกพันกับวัดอินทรวิหารกับท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โตเนี่ยมีความสำคัญมากโดยเฉพาะตอนที่ท่านมา
เจ้าค่ะ
บั้นปลายชีวิตของท่านท่านมาสร้างองค์พ่อโตก่อนที่จะสร้างองค์พ่อโตเนี่ยนะในช่วงนั้นเมื่อร้อยกว่าปีในสมัยก่อนย้อนไปนั้นก็
เจ้าค่ะ
ทราบมาเหมือนกันว่าก็คงจะมีการระบาดของโรคทีนี้ก็ด้วย
เจ้าค่ะ
ในสมัยโบราณเนี่ยทางการสาธารณสุขก็ยังไม่เจริญในอย่างสมัยยุคเรา
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเจ็บใครป่วยใครไข้หรือใคร ทำกิจต่างๆนะก็ต้องอาศัยพระสงฆ์ผู้มีวิชาคมอย่างนั้นก็ว่ากันนะก็คือไม่ว่าจะทำบุญอะไรต่างๆก็จะทำให้พระเนี่ยมาทำน้ำพระพุทธมนต์นะปะพรมเป็นความสิริมงคลปัดรังควานปัดเป่าโรคภัยต่างๆแม้กระทั่งพระสงฆ์เนี่ยก็ยังเป็นผู้นำทางด้านจิตใจที่จะเสริมสร้างกำลังใจให้กับคนเราเนี่ยได้มีกำลังสู้ต่อสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ในสมัยนั้นเนี่ย เมื่อตอนท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โตมาสร้างองค์พระโตตอนนั้นท่านก็น่าจะอายุประมาณแปดสิบนะเจ็ดสิบกับแปดสิบปีนะ
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นก็มีโยมเนี่ยเข้ามาหาท่านมาก
เจ้าค่ะ
ให้มาทำน้ำมนต์นะเพื่อไปอาบเพื่อไปลดเพื่อไปปัดเป่าโรคภัยต่างๆ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ด้วยท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงมาก
เจ้าค่ะ
คนก็มามากก็ท่านจะมาทำทีละขันก็ไม่ได้
เจ้าค่ะ
ก็ด้วยสมเด็จพระจันทร์โตท่านมี มีสติปัญญามากท่านก็เลยสั่งให้เด็กเนี่ยขุดบ่อน้ำลงไปก็เรียกว่าบ่อดิน
เจ้าค่ะ
ทีนี้ใครมาเอา ท่านก็บอกไม่ได้ทำละ แต่ให้ไปโยนเอาในบ่อน้ำนั่นเด้อเพราะปรากฏว่าคนเอาไปแล้วปุ๊บไปปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ก็เกิดมหัศจรรย์หายจากโรคจากภัยเกิดเป็นความสิริมงคลด้วยใจนั่นเองนะก็พอภายหลังมาตรงนี้ไม่ใช่เป็นบ่อน้ำธรรมดาเท่านั้นแต่มายุคหลังเนี่ยท่านเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสท่านก็ได้บูรณะนะในจอในสมัยจอมพลผินชุนหวัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็ไปขุดรอบบ่อบ่อดินก็ภายใต้บ่อดินเนี่ยก็ได้ไปพบแผ่นศิลา
เจ้าค่ะ
นะอันหนึ่ง ซึ่งแผ่นศิลาจารึกเนี่ยเป็นลายอักขระมือของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันทร์โตที่เหลือแห่งเดียวในประเทศไทยอีกอันหนึ่งที่อยู่ณวัดอินทรวิหารเป็นพระคาถาเรียกว่าพระคาถาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดพระคาถา และถือว่าเป็นพระคาถาที่ได้ถูกตรวจสอบในสมัยโบราณนั้นก็คือกล่าวว่าได้ให้กรมศิลป์ดูเทียบลายอักษรของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โตก็ถือว่าเป็นอักขระของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โตเป็นคนเขียนไว้
เจ้าค่ะ
นะอันนี้ประการหนึ่งประการที่สองก็คือได้สอบถามไปยังหลวงปู่เงินหลวงพ่อเงินวัด วัด หลวงปู่เงินวัดดอนยายหอม
เจ้าค่ะ
ก็ บอกว่าเป็นลายมือของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โต ปัจจุบันนี้แผ่นศิลาจารึกตรงเนี้ยที่เป็นอักขระตรงเนี้ยเป็นชนวนพระคาถาเนี่ยก็ยังประดิษฐานอยู่ในภายในบ่อ
เจ้าค่ะ
ที่สมเด็จพระจันทร์โตเป็นหุ่นขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งนี้ญาติโยมมาไหว้นี่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันทร์โตรูปแรกของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะก่อนที่จะไปสร้างพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งก่อนเลย หุ่นขี้ผึ้งองค์นี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ทางพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งสร้างเป็นองค์แรกของประเทศไทยประดิษฐานอยู่ที่บ่อน้ำพระพุทธมนต์นี้เช่นเดียวกันก็ขอเจริญพร